ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 กศน.ตำบลห้วยไร่ ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ หมู่ 6 บ้านหัวนา ตำบลห้วยไร่ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ มีลักษณะเป็นเอกเทศ โดยได้รับงบประมาณในการก่อสร้างจากสำนักงานกศน.ปีงบประมาณพุทธศักราช 2553 และเปิดใช้อาคารเมื่อพุทธศักราช 2555 ภายใต้การบริหารงานของนางสาวถนอมใจกล้า ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ครูประกอบด้วยนางวันชนีศรีแก้ว ครูอาสาสมัครกศน.และนางเฉลียวศรีใสสาย ครูกศน.ตำบลห้วยไร่ กศน.ตำบลห้วยไร่ได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.และนโยบายสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอำนาจเจริญ มีการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยขับเคลื่อนงานภารกิจกศน.สู่กศน.ว้าว เพื่อสร้างให้เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลห้วยไร่เป็นผู้เชื่อมโยงความรู้กับผู้เรียน ผู้รับบริการ มีความเป็นครูมืออาชีพ มีจิตบริการ มีความรอบรู้และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการความรู้ที่ดี ดังนี้ 1. จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อศึกษา วิเคราะห์ แยกแยะ เกี่ยวกับความรู้ ความพร้อม ของผู้เรียนในแต่ละด้านเป็นรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ Google Classroom หนังสือแบบเรียนผ่าน QR Code Google Form และแอปพลิเคชัน Facebook Line ในการติดต่อสื่อสาร ตลอดจนเข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 2. การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมาย สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาไปใช้ในการประกอบอาชีพ พัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต และพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รวมทั้งบูรณาการปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ตามความเหมาะสม ยึดหลักการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และภูมิปัญญาท้องถิ่นในการดำเนินงาน อาทิ การทำมะม่วงแช่อิ่ม การทำไข่เค็ม การทำน้ำใบเตย ด้วยระบบออนไลน์ โครงการพัฒนาทักษะชีวิตส่งเสริมสุขภาพ เพื่อการดำเนินการควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โครงการพัฒนาทักษะชีวิตประชาชนในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ด้วยการฝึกทักษะ การทำหน้ากากอนามัยกันฝุ่น และโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ กิจกรรมโครงการฝึกอบรม หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เป็นต้น 3. การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลห้วยไร่ แหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความสนใจ และวิถีชีวิตของผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีความหลากหลาย ทั้งส่วนที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และส่วนที่นำเทคโนโลยีมาใช้ในการศึกษา การจัดกรอบ หรือแนวทางการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียน อาทิ โครงการรณรงค์ส่งเสริมการอ่าน และคัดไทย เนื่องในวโรกาสวันแม่แห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ 2563 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด การส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลห้วยไร่ ได้พัฒนากศน.ตำบลให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ให้มีความพร้อมในการให้บริการ กิจกรรมการศึกษา และการเรียนรู้ เป็นแหล่งข้อมูลสาธารณะที่ง่ายต่อการเข้าถึง มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับทุกคนทุกช่วงวัย มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีความสวยงามที่ดึงดูดความสนใจ มีความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ มีบริการคอมพิวเตอร์ iPad มีบริการอินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi เพื่อการสืบค้นข้อมูล และบริการหนังสือในรูปแบบ QR Code พร้อมทั้งเป็นจุดเช็คอิน ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลห้วยไร่พัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้มีความทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับทุกคนที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีกิจกรรมที่หลากหลาย น่าสนใจ สนองตอบความต้องการของชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของประชาชน การขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว รวมทั้งใช้ประโยชน์จากประชาชนในชุมชน ในการร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ไปสู่การจัดการความรู้ของชุมชนอย่างยั่งยืน อาทิ มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ จำหน่ายสินค้าในพื้นที่ และแสดงสินค้าในงานต่างๆ ตลอดจนมีการติดตามประชาชนที่ผ่านการอบรม มีรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัว และชุมชน ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภท Good Activity Digital Platform ตามนโยบายก้าวสู่กศน.ว้าว ก้าวสู่ยุคดิจิทัล ประจำปีงบประมาณ 2563 ระดับจังหวัด ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลห้วยไร่ ประสาน ส่งเสริมความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม และองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจ และให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริม สนับสนุน และจัดการศึกษา และการเรียนรู้ให้กับประชาชนอย่างมีคุณภาพ อาทิ ทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น ในตำบลห้วยไร่ เพื่อใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการสร้างการเรียนรู้จากองค์ความรู้ในตัวบุคคล ให้เกิดการถ่ายทอดภูมิปัญญา สร้างคุณค่าทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลห้วยไร่ได้พัฒนานวัตกรรม จัดทำ QR Code มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักศึกษาเข้ารับบริการได้ง่าย สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ ทุกเวลา ตลอดจนชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ มีการส่งเสริมนักศึกษาด้านความสามารถ และทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ 21 สร้างแหล่งเรียนรู้ผ่าน QR Code หนังสือแบบเรียน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ LINE Facebook เป็นต้น กศน.ตำบลห้วยไร่ขอจบการนำเสนอข้อมูลประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ขอขอบคุณค่ะ